ธีการเพิ่ม self-esteem เพิ่มความภาคภูมิใจให้กับตนเองนะคะ ให้เริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆก่อนนะคะ อย่างเช่นเป้าหมายในแต่ละวัน ทำให้จบนะคะ อย่างของข้าเจ้าเนี่ยก็แต่ละวันข้าเจ้าจะมี schedule ว่าข้าเจ้าจะต้องทำอะไรบ้าง พรุ่งนี้ข้าเจ้าก็จะมี schedule ก็คือว่ายน้ำ เนื่องจากวันนี้แผลยังไม่แห้ง ข้าเจ้าก็ยังว่ายน้ำไม่ได้อ่ะพรุ่งนี้ข้าเจ้าก็ว่ายน้ำ คือเวลาข้าเจ้าตั้งเป้าหมายในแต่ละวันนะคะ ข้าเจ้าต้องทำให้ได้ค่ะ ไม่ว่ากี่โมงกี่ยามก็ตาม แต่ก็ต้องทำอ่ะอ่ะต่อให้แบบว่าเสร็จธุระมืดค่ำอย่างเงี้ย ก็ขอมาแบบเหมือนทำภารกิจที่เราตั้งเป้าไว้ให้จบ อาจจะเอามาว่ายน้ำแป๊บหนึ่งก็ถือว่าเราได้บรรลุเป้าหมายคือได้ว่ายน้ำแล้วนั่นเองนะคะ คือถ้าเป็นแบบเป้าหมายอะไรที่มันแบบว่า ไม่ได้ซีเรียสมากก็อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปค่ะ ก็ เป็นประมาณนี้เมื่อเราทำได้บรรลุเป้าหมายเราก็เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือการปลูกผัก ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่มันเป็นสิ่งมีชีวิตอะ ที่เราได้เห็นการเจริญเติบโตของเขาค่ะ มันจะช่วยสร้างความภาคภูมิใจแล้วก็สร้างความสุขทางใจ ให้กับเพื่อนๆได้ง่ายมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นเราปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ เอาต้นไม้ดอกไม้ที่เห็นผลไวก่อนนะคะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะ มีความภาคภูมิใจมีความสุขทางใจไวๆอะค่ะ ให้เริ่มต้น ปลูกต้นไม้ดอกไม้ที่ผลิบานหรือออกดอกออกผลได้ไวๆ เมื่อเพื่อนๆได้เห็นนะคะ เพื่อนๆจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วเกิดความสุขสงบในใจตัวเอง แล้วก็เวลาเราปลูกพืชปลูกอะไรแบบ successful ในแต่ละวันอะเราทำได้แล้วอะค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้สึก ภาคภูมิใจอะ ยืนมอง ต้นไม้ใบหญ้าที่เรา ปลูกประสบความสำเร็จ ก็เกิดความภาคภูมิใจ ให้เริ่มปลูกทีละต้นต้นน้อยๆก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเอาแบบสวนใหญ่โตอะไรนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างของข้าเจ้าข้าเจ้าก็เริ่มปลูกทีละกระถางทีละกระถาง เอาที่แบบว่าเราสามารถทำจบได้นะคะ มันจะทำให้เพื่อนๆนะคะ เกิดความภาคภูมิใจได้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือต้นไม้นะคะ ที่ข้าเจ้าปลูกนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ อยู่ริมน้ำนะคะ เนี่ยเวลาเราเห็นเขาเติบโตเนี่ยค่ะ เมล็ดแทงยอดเนี่ยมันเกิดความสุขในใจขึ้นมาค่ะ